ถ้าองค์ไหนที่เลียนแบบนะครับ การดูสัดส่วนเนี่ยจะมีความทื่อมีความกระด้างเกือบทุกองค์เลย เพราะอะไรความลึกความตื้นนะครับวงแขนนะครับเขามาทำใหม่ มาทำใหม่รู้ได้ยังไงอะ เราก็บอกแล้วไงว่าผมศึกษามาขนาดไหนอะผมก็จะรู้ว่าเนื้อหาสองคือต้องรู้ว่าพระเก๊เนี่ยเขาทำอะไรเขาทำยังไงบ้าง นะครับ คือผมไม่อยากลงลึกว่าพระเก๊ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องไปศึกษานะครับในด้านนั้นด้วยนะครับ และอีกอย่างคืออาจจะเป็นพระแท้แต่ตกแต่งพิมพ์ใหม่แกะใหม่ซ่อมใหม่นะครับแบบเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเรียนรู้และศึกษาไว้ให้ลึกซึ้งเลยนะ ดูเก่าไหมครับ ดูเก่าเนาะเนอะนะครับมาดูองค์จริงครับ เป็นไงครับคนละอย่างไหม คนละอย่างไหมหลงทางไหมถ้าอย่างเงี้ยหลงทางครับเพื่อนเป็นไงครับแบบเนี้ย นะครับดูสวยดูเก่าแต่ถ้าเรามีของเปรียบเทียบนะครับแบบเนี้ยยังไม่ต้องให้ถึงยุคหลวงพ่อโตนะอย่างเงี้ย เราจะดูเลยเรานะครับว่าไม่เก่าถูกไหมสัดส่วนไม่ได้คุณศิลป์ไม่ได้นะครับความลึกความชัดความผิวไม่ได้อะไรเลยนะครับและก็มีน้ำหนักที่เบานะครับทำไมมีน้ำหนักเบาอ่ะ ก็ไม่ได้ใช้ปูนเปลือกหอยทั้งหมดนี่ ถูกไหม ถ้าใช้ปูนเปลือกหอยทั้งหมดเนี่ยความเก่ามันไม่ได้ไง เพราะว่าความฉ่ำของปูนเปลือกหอยเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเพื่อนๆ พิเศษยังไงพิเศษคำว่าพิเศษของผมเนี่ยก็คือ จะเป็นอะไรที่ดูแลนุ่มตาส่องและฉ่ำนะครับ มันจะเป็นเส้นบางๆระหว่างผิวมันๆกับผิวหนึกนุ่มอ่ะ แบบนี้เป็นไงครับ ผิวเหมือนกันไหม เดี๋ยวก็มีคนถามอีกว่าเฮ้ยการเก็บรักษามันไม่เหมือนกันผมก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้และก็เอาพระที่เก็บรักษาไม่เหมือนลองมาดูสินะครับจะเป็นผิวแบบนี้แหละ ลบคำว่าคราบออกไปก่อน มองข้ามคำว่าคราบกูออกไปก่อนเพราะไม่ใช่คราบแท้ พอถ้าไม่ใช่คราบแท้เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับไม่ใช่คราบแท้เนี่ยนะครับ เรามองลึกลงไปให้เห็นเนื้อในก่อน เนื้อองค์พระผิวเนื้อก่อนแล้วมาดูด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นพระแท้เป็นหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ย ผิวเป็นยังไงครับ ผิวเขาก็ยังแกร่งอยู่แต่ไม่หนึกนุ่มเหมือนกัน นะครับเห็นไหมพอไม่หนึกนุ่มเหมือนกันเนี่ยนะครับ สีนะครับเนื้อ เทียบยุคกันได้เลยเหมือนกันเลยแสดงว่าเป็นยุคของประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไง แสดงว่าเวลาเก๊เก๊ตอนไหนเก๊ยุคประมาณเนี้ย สี่พัน ไอ้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บวกลบ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะครับ ระหว่างพระไม่ถึงยุคกับพระถึงยุค แล้วก็พระเลียนแบบเนี่ยนะครับ แบบไหนนะครับที่จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ นี่สององค์นี้นะครับ องค์นี้ผมก็ได้มาอยู่แล้วนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์นี้ได้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นองค์ที่ผมสะสมไว้อยู่แล้วนะครับ อีกองค์นึงเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวได้ดูกันนะครับ สักครู่นะสักครู่นะ แล้วก็จะมีพระที่ไม่ถึงยุคให้เพื่อนได้ดูกัน นี่แบบนี้นะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ มา นี่องค์นี้ องค์นี้เดี๋ยวผมก็นะครับนำไปส่งนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ ก็ได้แบ่งปันเช่าไว้แล้วนะครับ ก็เอาไว้เป็นดูไว้เป็นองค์ครูนะครับ ไว้ดูเนื้อหานะครับ ความหนึบนุ่มนะครับ แล้วก็ความชัดเจนของพิมพ์และโครงสร้างนะครับ ของพระสมเด็จที่ถึงยุคนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าหาได้ยากมากๆแล้วนะครับ เพื่อนๆตอนนี้นะครับ ต้องบอกกัน ในกลุ่มยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ แล้วก็ทั่วๆไปในสนามพระก็หายากนะครับ มากขึ้น เป็นเพราะนะครับเขาเรียกว่าเป็นพระอมตะนะครับ เป็นพระที่เราศรัทธากันพระส่วนใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สักครู่นะ แป๊บนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ในการที่เราดูเนี่ยนะครับ แบบนี้กับแบบนี้นะครับ เห็นไหมโครงสร้างเดียวกัน แต่เนื้อเนื้อหาในการเก็บรักษาเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกัน แต่คนมีประสบการณ์จะดูง่าย จะดูง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าคำว่าดูง่ายเนี่ยของผมเนี่ยคือคนที่มีประสบการณ์แล้วดีกว่านะครับ คนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยเวลาดูอะไรเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับเราอะนะครับ ปั่นจักรยานเหมือนกัน ถ้า เพื่อนหรือพี่ๆปั่นเป็นแล้วเนี่ย มันจะเขาเรียกอะไร โดยอัตโนมัติจะรู้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องมา ขัดเกลากันเยอะ หรือต้องใช้เวลานานนะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ อ่าโอเค ทีนี้มาส่ององค์นี้นะครับส่ององค์นี้ก่อนนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับของกลุ่มวัดอินนะครับ แต่องค์นี้ผมเพิ่งเช่านะครับ กับพี่เข้ามา เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะแรกๆก่อน ลักษณะแรกๆเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าดูด้วยตาเปล่าก่อนว่าโครงสร้างพิมพ์กับเนื้อเนี่ย ไปด้วยกันได้ไหมนะครับ ก็คือเราต้องดูว่าเนื้อหาเป็นยังไง เนื้อหามีความหนึบนุ่มไหมนะครับ ถ้าเราได้เจอองค์จริงๆนะครับ พระแท้อยู่กับมือเนี่ย เพื่อนๆจะได้เปรียบกับคนอื่นมากๆเลยนะสวัสดีครับพี่โสพลนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็เราจะได้เปรียบมากเลยนะครับ เพราะอะไรครับ คือเรามีพระแท้อยู่ในมือ ไม่ว่าเราจะมีองค์แค่ไหนก็แล้วแต่ ส่วนเดียวนะครับ เป็นพระที่ชำรุดหน่อยๆนะครับ แต่มูลค่าไม่สูงมาก เราก็เช่ามาดูเนื้อองค์ครูเนี่ย เราจะได้ต่อยอด คำว่าต่อยอดเราจะได้เห็นพระแท้ๆเนี่ยต่อๆอีกเยอะมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราอย่าเพิ่งใจร้อนว่าเฮ้ยพระแบบไหนนะที่เราต้องการดูแต่อะไรที่ใกล้เคียงนะครับมันจะเป็นเส้นบางๆระหว่างพระเก๊พระเลียนแบบกับพระถึงยุคและพระแท้ จะเป็นอะไรที่เส้นบางๆมากๆนะครับแต่เมื่อไหร่เรามีพระแท้อยู่ในมือเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเราจะเข้าใจเราจะไม่เช่าอะไรสเปะสปะมากๆนะครับในสมัยก่อนนะครับก่อนที่ผมจะได้มาศึกษาลงลึกจริงๆเนี่ยผมก็เช่าเหมือนกันวัดดวงเหมือนกันนะครับก็เก๊มาเต็มกระป๋องเหมือนกันนะครับแต่สิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องเข้าใจตัวเองนะครับเราต้องไปศึกษาก่อนนะครับว่าเอ้ยอย่างเงี้ยวัดบางขุนพรหมเนี่ยเขามีอะไรต้นฉบับเป็นแบบไหนนะครับศึกษาในหนังสือซินะครับและดูตามธรรมชาติจริงๆซิมันเป็นแบบไหน กระทั่งผมต้องไปดูว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรเอางี้ดีกว่า การทำพระเลียนแบบหรือพระเก๊เนี่ยเป็นแบบไหนต้องศึกษาแบบนั้นด้วย ถูกไหมถ้าเราศึกษาอย่างนั้นได้เราก็ลงลึกไปอีกว่าถ้าเรามีเนื้อไม่ถึงแต่เอามาแต่งพิมพ์เนี่ย ลักษณะเป็นแบบไหนสัดส่วนได้ไหมถูกไหมมันมันหลายอย่างเพื่อนมันหลายอย่างนะครับผมต้องบอกว่าคำว่าหลายอย่างของเราเนี่ยเราจะต้องมีประสบการณ์ไม่งั้นผู้ใหญ่นะครับไม่ได้มาเขาเรียกว่ามาเช่ากับผมหรอกนะครับผู้ใหญ่ที่เข้ามาเช่าผมเนี่ยนะครับมันคือความเชื่อมือนะครับแล้วก็ความเชื่อถือในการที่เราหาพระนะครับแล้วเขาชอบสะสมนะครับเขาก็เช่ากับเราไปอันนี้คือสิ่งแรกเลยนะเพื่อนที่เราจะต้องเข้าใจก่อนถ้าเรามีความรู้โดยมีเหตุผลผู้ใหญ่เขาเช่าแน่นอนส่วนเรื่องราคาก็ไปตกลงกันนะครับให้คุ้มค่ากับคำว่าหายากของพระสมเด็จเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้หากันง่ายๆนะครับเหมือนที่เราหากันนะครับแหมองค์นี้ก่อนนะครับมาดูองค์นี้องค์นี้ผมเช่ากับพี่เข้ามานะผมให้ส่องเลยนะครับอาจจะ อาจจะมีแสงสะท้อนบ้างนะเพื่อน เห็นไหมครับว่า เนื้อจริงๆนะครับในเนื้อองค์พระเนี่ยครับจะเป็นเนื้อแบบ เขาเรียกว่าเนื้อหนึบนุ่มแบบนี้ดีกว่านะครับแป๊บนะ มองไม่ค่อยเห็น อย่างนี้นะเดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเคอย่างนี้ดีกว่านะครับจะเป็นเนื้อหนึบนุ่มนะครับ เนื้อหนึบนุ่มเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์สูตรเฉพาะของพระสมเด็จโตเลยนะครับเพราะว่าเป็นต้นฉบับนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับก็จะมี layer นะครับแล้วก็จะเป็นเส้นบางระหว่างผิวมันนะผิวมันเนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มี เราต้องเท้าความไปถึงยุคสมัยก่อนก่อนนะครับในสมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมวลสารนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าผงพุทธคุณส่วนต่างๆเนี่ยจะมีไม่เยอะนะครับและส่วนหลักๆก็จะเป็นเรื่องของปูนเปลือกหอยในสมัยก่อนเนี่ย ต้องมีปูนเปลือกหอยเป็นหลักเลยเพื่อนๆนะครับและองค์เนี่ยครับจะองค์เนื้อขาวๆนะครับแล้วก็มีความละเอียด ต้องบอกงั้นเนื้อจึงออกมาหนึบนุ่มไงครับ นะครับแล้วก็ผสมกับมวลสารขึ้นมาพอผสมกับมวลสารขึ้นมาเนี่ยผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่า มวลสารที่อยู่ในเนื้อองค์พระปูนเปลือกหอยเนี่ย พอถึงกาลเวลานะครับ ก็จะ เรียกว่ายังไงเดียทำให้มวลสารออกมาจากในเนื้อองค์พระนะครับโดยที่ทำให้เราอะส่องแล้วมีมิติของเนื้อองค์พระ ที่ผมหยุดไปเนี่ยไม่ใช่อะไรคือเราต้อง เรียบเรียงคำพูดนะครับให้เพื่อนได้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบเฮ้ยดูพิมพ์นู้นพิมพ์นี้นะครับต้องชี้ตำหนิไอ้ชี้ตำหนิตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยสิ่งแรกเราจะไปดูอย่างนั้น สิ่งแรกเราจะไปดูนะครับเราถามว่าเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับสูตรเอกลักษณ์เฉพาะร้านเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยสูตรเนี้ยเรากินแล้วเราจำได้กับอีกร้านนึงนะครับชื่อเดียวกันนะครับแต่เราไปกินอีกร้านนึงแต่ไม่อร่อยเท่ากับสูตรดั้งเดิม ถามว่าเพื่อนๆรู้ยัง ว่าแบบไหนคือต้นฉบับ ถูกไหมเพื่อนๆรู้ยังว่าแบบไหนคือต้นฉบับหลักการเดียวกันครับเพื่อนๆหลักการเดียวกันไม่ยากนะครับเหมือนกันมีคนถามว่า เฮ้ยแล้วคุณเกิดทันเหรอ เกิดยุคทันหลวงพ่อโตเหรอไอ้แบบนี้ทัศนคติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าคุณอยากจะนะครับศรัทธาหลวงพ่อนะครับหรือนะครับสะสมนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนถ้าลงมาในวงการเนี้ยเพื่อนๆจะต้องไม่มีคำนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องมีคำว่าเฮ้ยเราต้องไปศึกษานะครับให้ถึงยุคหลวงพ่อนะครับพระสมเด็จดีกว่านะครับแบบนี้แบบนี้คือการพัฒนาครับผมต้องบอกว่าแบบไหนแท้แบบไหนเก๊อะไรเงี้ย นะครับจะมีคนถามอย่างนี้แน่นอนผมก็บอกว่าสิ่งเราอ่ะเกิดมาเนี่ยเราก็มีสิ่งเปรียบเทียบแล้วเพื่อนๆเกิดมาเนี่ยเพื่อนๆก็มองเห็นแล้วนะครับสิ่งเปรียบเทียบคืออะไรเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าคนหนุ่มสาวเป็นแบบไหนเพื่อนๆก็เห็นว่าคนแก่เป็นแบบนี้ คนหนุ่มก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะสูงจะเตี้ยจะต่ำจะยังไงเพื่อนๆก็ต้องมีของเปรียบเทียบไอ้ตัวเราสูงแต่อีกคนนึงต่ำอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับพระแท้ก็เหมือนกัน พระแท้ก็เหมือนกับ พระเขาเรียกว่าอะไรพระที่ถึงยุคกับพระไม่แท้ เราก็ต้องมีสิ่งที่เปรียบเทียบเหมือนกันถูกไหมนะครับอ่าแบบนี้นะครับให้เพื่อนดูก่อนนะครับนี่อย่างนี้ ถูกไหมนี่อย่างนี้จะสวยนะครับ นี่เห็นไหมนะครับพิมพ์โครงสร้างจะใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์คะแนนนะเป็นของกลุ่มวัดอินนะครับอ่าผมบอกว่าอย่างนะเพื่อนๆพิมพ์ต้องถูกนะครับพิมพ์ถูกหมายถึงว่าพิมพ์ลักษณะนะครับในการที่เราต้องดูนะทริคนะต้องดูว่ามีความพลิ้วไหม เกิดจากธรรมชาติไหม แล้วก็สัดส่วนได้ไหม พิมพ์ลึกไหม นะครับแบบนั้นนะครับสองมาดูเนื้อหาเนื้อหานะครับเป็นไปตามต้นฉบับไหมนะครับเป็นไปตามต้นฉบับยังไงเราต้องมีพระแท้อยู่กับมือก่อนนะครับผมถึงบอกว่าแบบนี้เราจะมีสิ่งเปรียบเทียบถ้าคนดูเป็นไม่ยากแว็บเดียวเนี่ยเข้าใจ บอกเลยแว็บเดียวจะเข้าใจแน่นอน เหมือนกันเพื่อนๆทำอาชีพอะไรเพื่อนๆจะบอกได้โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมากลั่นกรองได้เยอะเอ้ยได้ ใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ชำนาญพอเราก็จะคิดเยอะ พอคิดเยอะก็จะไปเจอพระเก๊ที่เยอะขึ้นพระเลียนแบบที่เฉียบคมมากขึ้น มันทำให้เรา ดูแล้ว ไม่มั่นใจในตัวเองต้องเป็นแบบนั้น อ่าโอเคนะครับทีนี้ผมให้ดูพระส่วนใหญ่นี่อันนี้ผมเช่ามาให้เพื่อนได้ดูนะ อันนี้ ในแพลตฟอร์มนี้นะครับและในคลิปนี้ นะครับ ผมจะบอกว่าพระแบบนี้คือพระไม่ถึงยุคนะครับต้องบอกอย่างนั้นพระแบบนี้คือพระไม่ถึงยุคและคนส่วนใหญ่นะครับก็จะมีไว้ในครอบครองด้วยนะครับ อ่านะครับต้องบอกอย่างนั้นเลย ทำไมครับแบบนี้ทำไมพระไม่ถึงยุค และเป็นพระที่เลียนแบบเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังแป๊บนะผมหามาชี้ก่อนนะครับเอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย อืม หาแล้วเหรอ อ่าอยู่ไหนเอ่ย โอเคไม่เป็นไรนะครับต่อก็ได้ ทำไมแบบนี้นะครับแบบนี้คือพระไม่ถึงยุคนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้นะเพื่อนให้คนอื่นได้รู้กันด้วยนะครับว่าแบบนี้ นะครับจะมีหลายคนต้องเคืองผมแน่ๆต้องบอกงั้นผมต้องขออภัยด้วยนะต้องบอกงั้นผมต้องขออภัยด้วยก่อนเลยนะครับถ้าในคลิปนี้ที่ผมพูดอะไรที่อาอาจจะกระทบกระทั่งบ้างนะครับหนึ่งเลยที่ผมจะให้เหตุผลไปนะหนึ่งเลยเราดูเรื่องของพุทธพุทธศิลป์ก่อน พุทธศิลป์แบบนี้นะครับกับพุทธศิลป์แบบนี้ ผมถึงบอกแล้วไงผมไม่ต้องถึงวิทยาศาสตร์นะครับแต่ถ้าเรานะครับฟังตั้งแต่คลิปแรกหรือคลิปที่ผมเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจว่าผมจะมีสิ่งเปรียบเทียบให้ดู จะมีองค์แท้ๆเปรียบเทียบให้ดูนะครับแบบนี้ซ้ายมือเป็นของหลวงปู่นาคแต่ยังไม่ถึงยุคหลวงพ่อโตนะแต่ผมจะเปรียบเทียบว่าพระแท้เป็นแบบไหนก่อน อ่าผมจะให้เปรียบเทียบว่าเป็นพระแท้แบบไหนก่อน เพื่อนๆดูพุทธศิลป์ของหลวงปู่นาคยุคนี้นี่ครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ พุทธศิลป์เขาจะดูเรียบดูง่ายดูนวลตาดูละมุน เห็นไหม คนดูไม่เป็นก็จะดูง่าย เพราะอะไรพระแท้ดูไม่ยากเพื่อนๆดูแวบเดียวก็เข้าใจแล้วแต่เราชอบรีบร้อนนะครับอะไรคลุมเครือนิดหน่อยเนี่ยโอ้โหกะแล้วใช่แน่ๆเป็นไปได้ยากครับเพื่อนนะครับอ่ะทีนี้เพื่อนๆดูพุทธศิลป์แล้วนะนะครับดูนะครับความพลิ้วของแขนนะครับดูที่นะครับเศียรพระนะครับดูเรื่องซุ้มดูเรื่องฐานเห็นไหมนะครับกลับมาดูพระที่ไม่ถึงยุคและเป็นพระเลียนแบบ มีความ ผิวไหม มีความผิวไหม อ่ะให้ดูนะครับมีความผิวไหม เป็นไงครับผู้ตัดสินเป็นไงครับ สัดส่วนไม่ได้ มีความแข็งกระด้าง ถูกไหม ถ้าไม่มีความแข็งกระด้างเพราะเรามีสิ่งเปรียบเทียบแล้วไงนะครับเราดูแล้วละมุนตาเดี๋ยวเพื่อนๆก็ถามว่าก็เป็นเฉพาะพิมพ์นี้แหละผมตั้งคำถามให้เลยบอกนะก็เป็นเฉพาะพิมพ์นี้แหละ ไม่ใช่ครับเพื่อน ถ้าองค์ไหนที่เลียนแบบนะครับ การดูสัดส่วนเนี่ยจะมีความทื่อมีความกระด้างเกือบทุกองค์เลย เพราะอะไรความลึกความตื้นนะครับวงแขนนะครับเขามาทำใหม่ มาทำใหม่รู้ได้ยังไงอะ เราก็บอกแล้วไงว่าผมศึกษามาขนาดไหนอะผมก็จะรู้เนื้อหาสองคือต้องรู้ว่าพระเก๊เนี่ยเขาทำอะไรเขาทำยังไงบ้าง นะครับคือผมไม่อยากลงลึกว่าพระเก๊ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องไปศึกษานะครับในด้านนั้นด้วยนะครับ และอีกอย่างคืออาจจะเป็นพระแท้แต่ตกแต่งพิมพ์ใหม่แกะใหม่ซ่อมใหม่นะครับแบบเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเรียนรู้และศึกษาไว้ให้ลึกซึ้งเลยนะครับแบบนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะ หลงทางต้องบอกงั้นหยิบครั้งแรก ออกมาเนี่ยนะครับเราดูสัดส่วนก่อน เอ๊ะ ถ้าเรามีของในมือเนี่ยเราก็คิดว่าองค์เนี้ย สวยงามแน่นอน ดูตอนที่เขานะครับส่งรูปมาให้ผมเช่าผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นพระเลียนแบบแต่ผมต้องเช่ามาให้เพื่อนให้เป็นวิทยาทานกันนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ผมบอกแล้วเวลาเช่าในในแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรแล้วแต่นะครับเพื่อนเพื่อนๆอย่าไปดูแค่รูปภาพอย่างเดียวนะครับเราต้องดูจากประสบการณ์เราด้วยนะครับเพราะว่าในรูปภาพเนี่ยนะครับเขาตกแต่งก็ได้แต่เราต้องมีประสบการณ์มีองค์แท้ๆอยู่ในมือก่อนไม่งั้นผู้ใหญ่นะครับเขาจะไม่มาเช่าผมแน่นอนผมบอกงั้นผมจะทำยังไงก็ได้ให้ถึงยุคแน่นอนนะครับอ่ะมาดูนะครับ สัดส่วนองค์นี้องค์นี้นะองค์นี้นะนะครับมาดูรูปที่เขาปล่อยเช่าผม อ่ามาดูนี่องค์นี้นะครับ เป็นไงครับสวยไหม ดูเก่าไหม ดูเก่าไหมครับ ดูเก่าเนาะ เนอะนะครับมาดูองค์จริงครับ เป็นไงครับคนละอย่างไหม คนละอย่างไหมหลงทางไหมถ้าอย่างเงี้ยหลงทางครับเพื่อนเป็นไงครับแบบเนี้ย นะครับดูสวยดูเก่าแต่ถ้าเรามีของเปรียบเทียบนะครับแบบเนี้ยยังไม่ต้องให้ถึงยุคหลวงพ่อโตนะอย่างเงี้ย เราจะดูเลยเรานะครับว่าไม่เก่าถูกไหมสัดส่วนไม่ได้คุณศิลป์ไม่ได้นะครับความลึกความชัดความผิวไม่ได้อะไรเลยนะครับและก็มีน้ำหนักที่เบานะครับทำไมมีน้ำหนักเบาอ่ะ ก็ไม่ได้ใช้ปูนเปลือกหอยทั้งหมดนี่ ถูกไหม ถ้าใช้ปูนเปลือกหอยทั้งหมดเนี่ยความเก่ามันไม่ได้ไง เพราะว่าความฉ่ำของปูนเปลือกหอยเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเพื่อนๆ พิเศษยังไงพิเศษคำว่าพิเศษของผมเนี่ยก็คือ จะเป็นอะไรที่ดูแล้วนุ่มตาส่องและฉ่ำนะครับ มันจะเป็นเส้นบางๆระหว่างผิวมันๆกับผิวหนึกนุ่มอ่ะ มันจะเป็นเส้นบางๆเลยเพื่อนนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าดูพระต้องดูให้ครบสี่มิติแต่ถ้าคนมีประสบการณ์แล้วว่าดูแวบเดียวเข้าใจแต่ถ้าเรายังค่อยๆศึกษาเนี่ยเราต้องดูให้หมดนะครับดูขอบข้างแบบเนี้ยขอบข้างเนี้ยไม่ใช่ละนะครับขอบข้างเนี้ยไม่ใช่ละเห็นไหมนะครับ ดูด้านหลังนะครับผิวด้านหลัง แบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่านะครับเนื้อยังไม่หนึกนุ่มพอนะครับทีนี้ แบบนี้ยุคแบบนี้เลียนแบบมาปีอะไรนะครับ เนื้อแบบนี้เราก็ต้องเทียบในสิ่งที่ปีใกล้เคียงกันถูกไหมเดี๋ยวผมจะเอาหลวงปู่นาคนะมานะครับพลิกหลังมาให้ดูนะครับแบบนี้ เพื่อนๆจะถึงบางอ้อเลยชอบกดไลค์ได้นะครับเพื่อนกดติดตามได้นะครับเราจะได้มีสาระนะครับความรู้ให้เพื่อนๆได้ไม่หลงทางกัน แบบนี้เป็นไงครับ ผิวเหมือนกันไหม เดี๋ยวก็มีคนถามอีกว่าเฮ้ยการเก็บรักษามันไม่เหมือนกัน ผมก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้และก็เอาพระที่เก็บรักษาไม่เหมือนลองมาดูสินะครับจะเป็นผิวแบบนี้แหละ ลบคำว่าคราบออกไปก่อน มองข้ามคำว่าคราบกูออกไปก่อนเพราะไม่ใช่คราบแท้ พอถ้าไม่ใช่คราบแท้เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับไม่ใช่คราบแท้เนี่ยนะครับ เรามองลึกลงไปให้เห็นเนื้อในก่อน เนื้อองค์พระผิวเนื้อก่อนแล้วมาดูด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นพระแท้เป็นหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ย ผิวเป็นยังไงครับ ผิวเขาก็ยังแกร่งอยู่แต่ไม่หนึกนุ่มเหมือนกัน นะครับเห็นไหมพอไม่หนึกนุ่มเหมือนกันเนี่ยนะครับ สีนะครับเนื้อ เทียบยุคกันได้เลยเหมือนกันเลยแสดงว่าเป็นยุคของประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไง แสดงว่าเวลาเก๊เก๊ตอนไหนเก๊ยุคประมาณเนี้ย สี่พัน ไอ้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บวกลบ ในสมัยก่อนถ้าถึงยุคหลวงพ่อโตอ่ะ ส่วนตัวที่ผมศึกษานะไม่มีเก๊ครับแต่ขอให้เนื้อถึงยุคก่อน ถ้าเนื้อถึงยุคไม่ต้องกลัวนะครับแต่ก็จะมีพระที่ไม่ถึงยุคแต่เอาเนื้อมาแกะพิมพ์ เราชอบเปรียบเทียบพิมพ์กันมากจนลืมเลยว่าเรื่องเนื้อหาเนี่ยเป็นหลักก่อนนะครับพิมพ์มาตอนนี้ในสมัยนี้เอาเลเซอร์มาแกะก็ยังได้เลยนะครับช่างฝีมือหน่อยก็แกะก็ได้แต่ความหนึกนุ่มนะครับและความพลิ้วจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง เห็นไหมฮะแบบนี้ นี่ครับแบบนี้ไม่ใช่เห็นไหมนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆบอกถามว่า เอ้ยเราก็มีองค์อื่นเปรียบเทียบอีกไหมอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับดูพระแท้ก่อนเอาพระแท้แบบนี้ก่อนนะครับของกรุวัดอินทร์ก่อนนี่แบบนี้นะครับเห็นไหม ขวามือเนี่ยพิมพ์นิยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่องค์ไม่แท้เนี่ยเพื่อนๆจะมีกันเยอะนะครับแบบนี้เห็นไหมนะครับแล้วดูองค์ซ้ายมือนะครับ พิมพ์จะไม่ค่อยชัดเลย แต่คนที่ดูเป็นก็จะรู้ว่าโอ๊ยพระแท้เนี่ยเพราะอะไรมีความหนึบนุ่มมีความมีมิตินะครับมีความชัดลึกของมวลสารนะครับเห็นไหมนะครับแบบนี้เห็นไหมดูด้านหลังครับ ดูด้านหลังเป็นไงครับ มิติความหนึบนุ่มผิดกัน นะครับแบบนี้นะครับ แต่องค์นี้นะครับที่ผมเช่ามาให้เพื่อนได้ดูเนี่ยนะครับไม่มีมิติเลยนะครับขาวอย่างเดียวนะครับไม่มีมิติเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูองค์แท้ๆปูนเปลือกหอยกันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนบอกว่าแบบไหนไม่ถึงยุค นะครับเดี๋ยวนะสักครู่นะผมหาให้นะครับจัดให้แบบนี้เลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่เข้าใจกัน อ่านี่ องค์นี้ผมผมห่วงมากนะผมบอกก่อนองค์นี้ถึงชำรุดเนี่ยผมห่วงมากเพราะอะไรเป็นกรุวัดอินทร์ที่เนื้อขาวยุคต้นๆอย่างเงี้ยปูนเปลือกหอยอย่างเงี้ยหายากมากๆนะครับแบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับคืออ่าผมจะพูดเรื่องของกรุวัดอินทร์อย่างหนึ่งคือ กรุวัดอินทร์นะครับจริงๆอ่ะต้องเนื้อ เดียวกับวัดระฆังบางขุนพรหมเกศไชโย นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเป็นสูตรเอกลักษณ์ของหลวงพ่อโตสูตรเดียวเท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าจะใส่มวลสารอะไรก็เท่านั้นนะครับแต่ยุคหลังๆมานะครับเราอะนะครับคิดว่านะครับจะเป็นอะไรครับจะเป็นยุคของหลวงพ่อโตโดยกรุวัดอินทร์จะมียุคของอะไรหลวงปู่ภูไง หลวงปู่ภูผมก็เลยบอกว่า พระที่ถอดพิมพ์กันมาเนี่ยนะครับแต่ละยุคเนี่ยนะครับ ถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็คิดว่าพิมพ์มาตรฐานเนี่ยนะครับก็คือเป็นยุคของหลวงพ่อโตไหมไม่ครับเพื่อนเราดูที่เนื้อหาเหมือนกันถูกไหมนะครับผมถึงบอกว่ายุคหลวงปู่ภูกับยุคของพระสมเด็จโตเนี่ย ต้องดูกันดีๆนะครับคนมีประสบการณ์ถึงจะเข้าใจเพราะพิมพ์เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันการถอดพิมพ์มาคล้ายๆกันเท่านั้นถูกไหมแต่เนื้อหาจะไม่เหมือนกันความแห้งความหนึบความนุ่มไม่เหมือนกันนะครับความลึกชัดจะไม่เหมือนกันนะครับมาดูปูนเปลือกหอยแท้ๆก่อนนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหม จริงๆผมมีรูปนะนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูทีหลังนะครับแบบนี้ เขาจะมีความเหนอะนะครับจะมีความเหนอะความนุ่มเย็นตัวนะครับและ พุทธศิลป์จะสวยนะครับคำว่าพุทธศิลป์เนี่ยคำว่าสัดส่วนเนี่ยนะครับจะเป็นไปตามธรรมชาติเท่านั้น นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาแกะ ให้ดูแล้วสัดส่วนสวยงามไม่ใช่ครับเพื่อน จะออกมาจากบล็อกโดยตรงนะครับเห็นไหมนะครับเห็นวงแขนไหมครับอาจจะเฉบ้าง อาจจะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไม่ไม่สวยบ้างแต่ความผิวตามธรรมชาติจะมีให้เห็นความคมชัดจะมีความหนึบนุ่มความดูง่ายความแท้จะมีชัดเจนเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับแต่ถ้ามาดูแบบนี้นะครับปูนประกอบแท้ๆแบบนี้นะแล้วมาดูปูนประกอบแบบแท้ๆที่เพื่อนๆมีกันแบบนี้นะ เห็นไหมพุทธศิลป์ผิดกันไหมนะครับ นี่เป็นไงครับเห็นไหมนะครับคนละอย่างเลยผมให้ดูปูนปูนเปลือกหอยก่อนนะครับว่าปูนเปลือกหอยจริงๆแล้วเป็นแบบไหนนะครับ ค่าแบบนี้ยังยังยังไม่เก่าเลยเห็นไหมค่าแบบนี้คือเขาเอาไป เขาเรียกว่าอะไร จะไปทำไงก็ได้ให้เพื่อนมองแล้วแบบคลุมเครือแล้วแบบให้เพื่อนเช่าอ่ะแบบนี้นะครับดูด้านหลังนะครับ ความที่เป็นปูนเปลือกหอยแท้ๆจะผิดกัน เห็นไหม นะครับเห็นไหม แบบนี้นะครับ เป็นไงครับ นี่ ขวามือเนี่ยนะครับคุณกูวัดอินทร์แท้หายากมากๆนะครับแบบนี้ใครมีมาบอกผมได้นะแต่ต้องเป็นแท้ๆนะถึงยุคนะนะครับถ้าเป็นพิมพ์นี้แต่ยุคหลวงพ่อภูนะครับเนื้อหาไม่ใช่เนี่ยนะครับผมไม่ได้เช่านะนะครับต้องบอกงั้นนะครับเพราะเราเข้าใจนะครับเป็นแบบนั้นมาก่อนถูกไหมนะครับแต่ถ้าเราเมื่อไหร่เรา มีประสบการณ์แท้ๆเราจะเข้าใจแบบนี้เห็นไหมเนื้อยังไม่ถึงเขาเลยนะครับเห็นปะนะครับแบบนี้แหละเป็นสิ่งที่เปรียบเทียบง่ายๆนะครับซิมเพิลแต่เป็นเรื่องจริงนะครับต้องบอกงั้นทีนี้รู้หรือยังนะครับว่าถ้านะครับเกิดไม่ทันยุคหลวงพ่อโตแต่สามารถนะครับ ศึกษาได้ลงลึกได้นะครับแล้วก็นะครับถ้ามีความศรัทธาจริงๆนะไม่ต้องกลัวนะครับไม่งั้นผู้ใหญ่เขาไม่มาเช่าผมหรอกบอกงั้นเลยนะครับไอ้ที่เช่านะครับคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนเพราะอะไรเรารู้อยู่แล้วประสบการณ์เรามีพระเก๊ก็เยอะนะครับผมเช่ามาก่อนเนี่ยพระเก๊เยอะมากหลายปีก่อนเนี่ยเป็นสิบปีอะนะครับเพราะเราต้องต้องเรียนรู้ไงพอเรียนรู้เนี่ยความที่เราชอบจริงๆเนี่ยนะครับและสะสมเรื่องพุทธศิลป์ด้วยเนี่ย ผมก็จะเข้าใจนะครับเป็นแบบนั้นนะครับผมต้องบอกว่าแบบเนี้ยนะครับที่แอดส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับผมเช่าเลยนะครับเพราะว่า ถึงจะบิ่นชำรุดอย่างเงี้ยขอให้แท้นะเพื่อนบอกเลยว่า ถึงเราจะมีพระแท้แต่จะมีแค่ส่วนเดียวชิ้นส่วนนิดหน่อยนะครับชำรุดบ้างนะแต่ขอเป็นพระแท้บูชาได้ทั้งหมดนะครับเกิดสิริมงคลแน่นอนแต่เพื่อนมีองค์สวยงามนะครับพิมพ์ชัดเจนแบบเนี้ยนะครับองค์สมบูรณ์สมบูรณ์อย่างนี้นะ เพื่อนๆคิดดูเลยเพื่อนๆบูชาเพื่อนๆจะคิดยังไง ถูกไหมนะครับเราอาจจะศรัทธาในหลวงพ่อจริงๆนะครับแต่เราก็ต้องมีเหตุผลในการเช่าจริงๆก่อนว่าอ่าแบบนี้ถึงยุคหลวงพ่อไหมนะครับเป็นแบบนั้นถูกไหมนะครับไม่งั้นเรา หลงทางอ่ะนะครับไม่เข้าใจเลยนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับแบบนี้คือฝากไว้เพื่อนได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้ครับก็บ่ายๆนี้ก็เดี๋ยวไปเจอพี่ๆเขานะครับอันนี้องค์นี้ผมก็นะครับแบ่งเช่าให้กับผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายองค์นะครับที่ผู้ใหญ่เข้ามาแล้วก็แบ่งเช่าผมนะครับผมบอกว่า ยุคหลวงพ่อโตไม่ได้หากันง่ายๆบอกงั้นเลยนะครับและก็ไม่ได้ยากนะครับเราต้องมีเหตุผลก่อนถ้ามีเหตุผลก็จะเข้าใจกันนะครับแบบนี้นะครับวันนี้ก็ให้เพื่อนอ่าเป็นวันว่างเนาะนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ให้เพื่อนได้ศึกษาพระนะครับอย่างลึกซึ้งอย่างถูกต้องดีกว่านะครับจะได้ไม่หลงทางกันก็ติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีเขาเรียกว่าพระนะครับใหม่ๆที่ผมเช่ามานะแล้วก็ลงไว้ที่เพจแล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดก็ให้กดติดตามกันไว้ทั้งแพลตฟอร์มนี้แล้วก็แพลตฟอร์มอ่า TikTok กันนะครับสวัสดีนะครับ